สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวเล่คลิปนี้แอดมินก็มาเก็บตกบรรยากาศหลังจากที่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีได้ลงสนามในนัดแรกให้กับสโมสรใหม่ของเธอ ก็คือสโมสรฮิเมจิครับ เมื่อวานบุ๋มบิ๋มทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ วันนี้เราก็มารอเชียร์กันต่อสำหรับสโมสรฮิเมจิ วันนี้จะลงสนามในเวลาเที่ยง ซึ่งเมื่อวานในสนามก็มีโมเมนต์น่ารักของบุ๋มบิ๋มกับโค้ชฮิเมจิ มาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ น่ารักมากๆเลย เมื่อชัชชุอรสามารถทำแต้มได้ สอง แต้มรวด งานนี้ถูกใจโค้ชครับ โค้ชปลื้มมากเมื่อบุ๋มบิ๋มเดินออกมาจากสนาม โค้ชถึงกับมีการตบหลังบุ๋มบิ๋มเบาๆ เพื่อเป็นการชื่นชมเลย ดูได้เลยครับ โค้ชแฮปปี้กับบุ๋มบิ๋มมากๆ มีรอยยิ้ม เดินเมาส์มอยกัน ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับ ที่สาวไทยของเราสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม คว้า เอ็ม วี พี มาครองตั้งแต่นัดแรกได้สำเร็จ จนถูกอกถูกใจโค้ชได้ถึงขนาดนี้ สาวไทยของเราไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ คุณภาพจริงๆ เอาเป็นว่าวันนี้เรามารอเชียร์บุ๋มบิ๋มกันต่อครับถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube หลักของสโมสรฮิเมจิ สู้ๆนะครับ ชัชชุอรรอเชียร์ครับ